สวัสดีครับพี่น้อง คลิปเสียงในซีรีส์นี้เป็นบทแรกหรือ EP แรกของซีรีส์นะครับ เป็นซีรีส์ที่ชื่อเฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยมจากคัมภีร์สุภาษิต เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันจากหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลที่ชื่อสุภาษิตนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าและติดตามซีรีส์นี้ไปจนจบ เพียงวันละ 10 นาที คุณก็จะได้รับสติปัญญาจากพระเจ้านำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างชาญฉลาด ซึ่งก็จะเป็นกุญแจที่จะไขไปสู่พระพรจากสวรรค์อย่างครบบริบูรณ์ทุกด้านในชีวิตของคุณนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดแม้สักวันเดียว พี่น้องที่รักครับสำหรับพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 1 ถึง 9 กษัตริย์โซโลมอนตั้งใจเขียนเพื่อคนหนุ่มสาวโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งก็คือเยาวชนหรืออนุชนที่ยังไม่รู้อิโนอิเหน่อะไร เพราะว่ามีประสบการณ์ในชีวิตยังน้อย โซโลมอนเรียกผู้อ่านในช่วงบทที่ 1 ถึง 9 นี้ว่าลูกเอ๋ย ก็เป็นเหมือนพ่อสอนลูกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสติปัญญาของมนุษย์ก็แตกต่างจากสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า แม้ว่าขณะนี้คุณอาจจะอายุ เลยวัยรุ่นอนุชนไปแล้ว ถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้า มันก็ยังคงเป็นประโยชน์ที่จะได้รับเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อพัฒนาชีวิตฝ่ายวิญญาณของคุณ หรือเพื่อนำไปสอนลูกหลานของคุณได้เช่นกันนะครับ ในบทที่ 1 ถึงบทที่ 9 นี้ ในหนังสือสุภาษิตนี้ก็จะมีทั้งหมด 31 บทนะครับ แล้วก็สติปัญญาเพื่อมนุษย์ทุกคนก็จะอยู่ในบทที่ 10 ถึง 24 และก็สติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อ คนที่เป็นผู้นำก็จะอยู่ในบทที่ 25 ถึง 31 นะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้ก็จะเป็นบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 7 นะครับ ที่กล่าวว่าดังนี้นะครับ สุภาษิตของซโลมอน พระราชาแห่งอิสราเอล โอรสของดาวิด เขียนไว้เพื่อให้มีสติปัญญา มีวินัย มีความเข้าใจถ้อยคำแห่งความรอบรู้ รับคำสั่งสอนในเรื่องการกระทำที่ฉลาด ในเรื่องความชอบธรรม ความยุติธรรม และความเที่ยงธรรม เพื่อให้ความหยั่งรู้แก่คนโง่ ให้ความรู้ความเฉลียวฉลาดแก่คนหนุ่ม ทั้งคนที่รอบรู้อยู่แล้วก็จะได้ยินและเพิ่มพูนการเรียนรู้ และคนที่มีความเข้าใจอยู่แล้วก็จะได้มีความช่ำชอง เพื่อให้เข้าใจสุภาษิตและคำอุปมา ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดของสติปัญญา แต่ส่วนคนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน เราหยุดอ่านมาถึงข้อ 7 ข้อสุดท้ายตรงนี้ไว้ก่อนในวันนี้นะครับแล้วมาใคร่ครวญพร้อมอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์กันนะครับ พระคัมภีร์ข้อ 1-7 นี้กษัตริย์โซโลมอนเริ่มต้นด้วยการบรรยายให้รู้ถึงจุดประสงค์ของคัมภีร์ไบเบิลเล่มนี้นะครับเพื่อให้คนอ่านได้รู้ว่า เขียนขึ้นเพื่ออะไร เราสามารถแยกแยะได้เป็นหลายจุดประสงค์ดังนี้นะครับ ข้อแรกก็เพื่อจะให้คนที่อ่านมีสติปัญญานะครับ ข้อ 2 เพื่อให้มีวินัยในการดำเนินชีวิตตามคำสั่งสอน ข้อ 3 ก็เพื่อจะให้มีความเข้าใจลึกซึ้งในคำสอน ข้อ 4 ก็เพื่อจะได้นำความเข้าใจนั้นไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง คือปฏิบัติได้อย่างชอบธรรม ยุติธรรม และเที่ยงธรรม ข้อ 5 ก็เพื่อจะให้การหยั่งรู้แก่คนโง่เขลานะครับ ข้อ 6 ก็เพื่อจะให้ความเฉลียวฉลาดแก่คนหนุ่มสาว ข้อ 7 คนที่เป็นปราชญ์หรือ คนที่มีความรอบรู้ศาสตร์ด้านใดด้านหนึ่ง คล้ายๆด็อกเตอร์ที่เชี่ยวชาญเจาะลึก ในบางด้าน ก็จะได้เพิ่มพูนความรู้ในด้านอื่นๆ ครบถ้วนทุกด้าน ข้อ 8 คนที่มีความเข้าใจอยู่แล้ว ก็จะได้ยิ่งช่ำชองเชี่ยวชาญขึ้นนะครับ ข้อ 9 ก็เพื่อเตือนสติคนโง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาดให้รู้จักยำเกรงพระเจ้า เพราะว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของสติปัญญานะครับ นี่ก็คือจุดประสงค์ 9 ข้อ ดังที่โซโลมอนเขียนไว้ในสุภาษิตบทที่ 1 ข้อ 1-7 นี้นะครับ และจากการใคร่ครวญกลับไปกลับมาถึงจุดประสงค์ 9 ข้อนี้ คือพี่น้องครับเวลาคุณเฝ้าเดี่ยวคุณไม่ต้องรีบอ่านผ่านไปนะครับ คือคุณอ่านแล้วคุณก็อาจจะต้องใช้เวลาในการใคร่ครวญด้วยนะครับ คือนำแต่ละข้อมากบคิดใคร่ครวญกลับไปกลับมา แล้ว ก็ทำความเข้าใจนะครับ พร้อมกับอธิษฐานทูลขอเรม่าหรือสติปัญญาจากพระเจ้าไปด้วยนะครับ จากการกบคิดใคร่ครวญจุดประสงค์ 9 ข้อนี้ มันก็ทำให้ผมมีความสงสัยอยู่หลายเรื่องนะครับ เพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับคำศัพท์ต่างๆ หลายคำศัพท์นะครับ เช่นคำว่าความรู้ ความรู้นี้แตกต่างกับคำว่าความรอบรู้อย่างไรครับ และแตกต่างกับคำว่า ความเฉลียวฉลาดอย่างไร และแตกต่างกับคำว่าสติปัญญาอย่างไร นี่ก็ล้วนเป็นคำศัพท์นะครับ ซึ่ง มันก็ควรจะต้องมีความเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้น เพื่อ จะได้ นำมาอธิษฐานทูลถามต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อไปนะครับ ดังนั้นผมจึงไปถาม AI ดูนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจคำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้มากขึ้น คือผมอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเกี่ยวกับคำศัพท์ทั้งหลายเหล่านี้ แต่ผมก็ไม่ได้รับเรม่าอะไร ผมจึงไปถาม AI ก่อนนะครับ เพราะว่า AI ก็จะได้ขยายความให้ เข้าใจคำศัพท์ทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ดังนี้นะครับคำว่าความรู้ AI ก็บอกว่ามันมาจากภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า knowledge นะครับ knowledge ซึ่งความหมายก็คือมันเป็นข้อมูลที่เกิดจากการศึกษานะครับ หมายถึงข้อมูลนะครับ ความรู้เนี่ยมันเป็นข้อมูล ได้จากการศึกษาจากการสังเกตและจากประสบการณ์ ความรู้ก็จะมี2ด้านคือความรู้ในด้านฝ่ายโลก เช่น ความรู้เกี่ยวกับเลขคณิต พิชคณิต ฟิสิกส์ เคมีชีวะ ก็ทำให้เราประกอบอาชีพการงานได้ แล้วก็มีความรู้อีกด้านคือ ความรู้ด้านฝ่ายวิญญาณ ซึ่งมาจากคัมภีร์ไบเบิลนะครับ แต่ว่าคำว่าความรู้นี้มันแตกต่างจากคำว่าความรอบรู้อย่างไรครับ คือความรอบรู้นี้ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า understanding นะครับ ซึ่ง มีความหมายคือเป็นการตีความ ความรู้หรือ knowledge จนเกิดเป็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คือไม่ได้เข้าแค่สมอง แต่เข้าถึงใจนะครับ จึงเรียกว่าความเข้าใจ understand มันเป็นการย่อย เป็นการตกผลึกความรู้ ซึ่งเป็นแค่ข้อมูลหรือเป็น knowledge จนกลายเป็นความเข้าใจ understanding ตัวอย่างเช่น คุณครูถ่ายทอดความรู้บางอย่าง นักเรียนบางคนฟังแล้วก็เข้าใจ understand แต่บางคนก็ไม่เข้าใจ don't understand การจะเกิดความเข้าใจในข้อมูลความรู้ที่คุณครูถ่ายทอด มันจะต้องมีความตั้งใจสนอกสนใจฟังแล้วนำมาไต่ตองจนตกผลึก และเกิดความเข้าใจ understand กระจ่างขึ้นนะครับ คราวนี้คำว่าเฉลียวฉลาด ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรครับ คำว่าเฉลียวฉลาดนี้ ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า clever หรือใช้คำว่า intelligent นะครับ มีความหมายคือความสามารถในการคิดหาวิธีแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว ตรงนี้เราจะเห็นตัวอย่างได้จาก AI นะครับ คือเจ้า AI นี่ มาจากคำว่า A ก็มาจากคำว่า artificial นะครับ แปลว่าประดิษฐ์หรือของเทียมของปลอมนะครับ intelligent แปลว่าปัญญาสติปัญญาความฉลาดนะครับ AI ก็หมายถึงความฉลาดเทียมนะครับ เป็นความฉลาดที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมา สำหรับเจ้า AI จะมี ความฉลาดแค่ด้านเดียวคือด้าน IQ นะครับ เป็นความฉลาดในการคิดวิเคราะห์ในเชิงตรรกะเชิง logic เรียนรู้และทำความเข้าใจข้อมูลมหาศาลที่เรียกว่า Big Data ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งปัจจุบัน AI ก็มีความฉลาดด้าน IQ แซงหน้ามนุษย์ไปแล้วนะครับ สามารถเล่นหมากรุกเอาชนะมนุษย์ได้ แต่เนื่องจาก AI มันไม่มีจิตใจและจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์ ดังนั้นมันจึงมีแต่ความฉลาดด้าน IQ เท่านั้น แต่มันไม่มีความฉลาดทางอารมณ์ คือไม่มี EQ เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีความฉลาดทางสังคมด้วย ที่เรียกว่า Social Intelligence หรือย่อๆว่า SI นะครับ คือมันไม่ฉลาดและไม่มีทักษะในการเข้าสังคม ปรับตัวเข้ากับมนุษย์คนอื่น ในโลกนี้เราก็มักจะเห็นมนุษย์บางคนที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะหรือเด็กเนิร์ดนะครับ ก็มักจะเป็นคนที่มี IQ สูง แต่ว่ามี EQ กับมี Social Intelligence ต่ำมาก ซึ่งคนที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะหรือเด็กเนิร์ดก็ เป็นคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับ AI นะครับ คือมีความเฉลียวฉลาดอยู่ด้านเดียวเท่านั้นด้าน IQ นะครับ คราวนี้มาดูคำศัพท์คำสุดท้ายคือคำว่าสติปัญญา ซึ่ง ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า wisdom นะครับ wisdom สติปัญญานี้ หมายถึงอะไร คำว่า wisdom มันหมายถึงความสามารถในการที่จะใช้ความรอบรู้และประสบการณ์ เอามาตัดสินใจว่าอะไรผิดอะไรถูก และเลือกที่จะลงมือทำเฉพาะ ที่เหมาะสมดีงามตามบริบทของสถานการณ์ ที่สุดนะครับ และหลีกเลี่ยงความผิดพลาดโดยคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวด้วย นี่คือความหมายของคำว่าสติปัญญาหรือ wisdom นะครับ สติปัญญาก็แบ่งออกเป็น2ด้าน คือสติปัญญาด้านฝ่ายโลก และสติปัญญาในด้านฝ่ายวิญญาณนะครับ สติปัญญาด้านฝ่ายโลกก็เพื่อจะทำให้คนดำเนินชีวิตได้ และประกอบอาชีพการงานได้ ส่วนด้านฝ่ายวิญญาณก็เพื่อให้คนสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ มีความเข้าใจถึง น้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องลึกซึ้งนะครับ ส่วนแหล่งที่มาของสติปัญญาหรือ wisdom นั้นก็มาจาก2แหล่งนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า สติปัญญาของเขาก็จะมาจากการศึกษาหาความรู้ ซึ่งสะสมมาจากบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดต่อๆกันมา ตัวอย่างเช่น การผลิตสินค้า โอท็อป ก็จะต้องใช้ความรู้ ความรอบรู้ ประสบการณ์ การลองผิดลองถูกจากบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สะสมมา และเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นไงล่ะครับ และสติปัญญาก็ได้มาของมนุษย์นะครับ ก็ได้มาจากการสังเกตทดลองในห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วนำมาประดิษฐ์เป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ นี่ก็เป็นสติปัญญาของมนุษย์ ซึ่ง ก็มักจะจำกัดเฉพาะสิ่งที่ตามองเห็นและสัมผัสได้เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับสติปัญญา ที่มาจากพระเจ้านั้น มาจากไหนครับ มันก็มาจากการศึกษาเรียนรู้คัมภีร์ไบเบิล ซึ่งถ่ายทอดมาจากผู้เผยพระวจนะในอดีต ได้สะสมบันทึกไว้นะครับ ผู้เผยพระวจนะคือผู้ที่สื่อสารกับพระเจ้าได้โดยตรง และนำความรู้จากพระเจ้ามาบันทึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิลให้เราได้อ่านกัน และถ้าคุณอ่านไปอธิษฐานไปด้วย คุณก็จะไม่เพียงได้รับความรู้เท่านั้น คือไม่เพียงจะได้แค่ knowledge และ understand แต่คุณจะได้รับเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ เรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละครับ ก็คือสติปัญญาจากพระเจ้า wisdom ที่ปิ๊งแวบขึ้นมาในใจของคุณ พี่น้องที่รักถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าบ่อยๆอย่างน้อยๆติดตามซีรีส์เฝ้าเดี่ยวของผมไปเรื่อยๆทุกๆวัน คุณก็จะได้รับสติปัญญา Wisdom ที่มาจากพระเจ้าโดยตรงนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์มากต่อการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และทำให้คุณวินิจฉัยเพื่อที่จะเลือก สิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ สติปัญญาจากพระเจ้าจะ แตกต่างจากสติปัญญาของมนุษย์ตรงที่ว่าสติปัญญาของพระเจ้านั้นจะเต็มเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์และด้วยความรัก ซึ่งจะทำให้เราไม่เพียงเลือกที่จะตัดสินใจดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์เท่านั้น แต่ก็ยังจะทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณธรรมด้วยนะครับ มีอุปนิสัยและทัศนคติเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ คือไม่ใช่รอบรู้เฉลียวฉลาดแบบมนุษย์ทั่วๆไปที่อาจไม่มีคุณธรรม ไม่มีมโนธรรม ไม่มีจริยธรรมเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น บอสพอลและบอสบอสทั้งหลาย ของเขาที่เข้าไปอยู่ในซังเต แม้พวกเขาจะเฉลียวฉลาดรอบรู้มี สติปัญญาดีมากจนสามารถหาเงินได้หลายพันล้านอย่างรวดเร็ว แต่ว่า มันเป็นสติปัญญา wisdom ที่ขาดคุณธรรม ขาดมโนธรรม และขาดจริยธรรมนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สติปัญญาที่มาจากพระเจ้า สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการไปเข้าไปกินข้าวแดงในคุกนะครับ แต่พี่น้องครับถ้าคุณแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้า ด้วยความเคารพยำเกรงพระองค์ คุณก็จะได้รับสติปัญญาที่ประกอบด้วยความชอบธรรม ความยุติธรรม และความเที่ยงธรรม คุณจะมีคุณธรรม มีมโนธรรม และจริยธรรม ซึ่งเป็นสติปัญญาที่มาจากสวรรค์ และมันก็จะทำให้คุณได้รับพระพร จากเบื้องบนเพิ่มพูนมากขึ้นในทุกๆวันไปด้วย ดังที่กษัตริย์โซโลมอนก็ได้เขียนไว้ในสุภาษิตบทที่1ข้อ7ว่าความยำเกรงพระเจ้าคือบ่อกเกิดของสติปัญญา และความรู้ ส่วนคนโง่จะดูหมิ่นความรู้และสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง พระคัมภีร์ตอนนี้ก็ บ่งบอกชัดว่าสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านั้น มันเกิดจากการมีความสัมพันธ์ด้วยความยำเกรงพระเจ้านะครับ กล่าวคือ การเริ่มต้นของความรู้ knowledge ความรอบรู้ understanding และความฉลาด intelligence จนพัฒนาเป็นสติปัญญา wisdom ล้วนมาจากการได้รู้จักพระเจ้าแห่งจักรวาลของเรา และได้มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์ ด้วยความถ่อมใจยอมรับพระองค์ให้เป็นผู้นำชีวิตของเรานะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณถาม AI แล้วคุณอย่าหยุดแค่นั้นนะครับ ถึงตรงนี้คุณควรจะนำความเข้าใจนั้น มาใคร่ครวญกลับไปกลับมาพร้อมอธิษฐานขอเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นสติปัญญา wisdom ที่มาจากสวรรค์นั่นเอง ไม่ได้มาจากแค่สิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ สำหรับผมเรม่าที่ผมได้รับหลังจากใคร่ครวญและอธิษฐานแล้วก็คือ ก็มีคำว่าทูลขอปิ๊งแวบขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เจ้า AI ก็ไม่ได้บอกผมนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรม่าพิเศษที่ผมได้รับคำว่าทูลขอก็ปิ๊งแวบขึ้นมา แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยากอบบทที่1ข้อ5ที่กล่าวว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา สติปัญญาตรงนี้ก็คือสติปัญญา Wisdom ที่มาจากพระเจ้านะครับ ก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งของสติปัญญานี้นะครับ พระองค์ผู้ทรงโปรดปรานก็จะประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและมิได้ทรงตำหนิ แล้วผู้นั้นก็จะได้รับตามที่ทูลขอนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับที่กษัตริย์โซโลมอนก็ได้อธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้า เป็นสิ่งแรกที่เขาเห็นความสำคัญสูงสุดนะครับ พี่น้องที่รักพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับ และทำให้ผมรู้ตัวว่าผมมักจะตัดสินใจผิดพลาดอยู่บ่อยๆ ก็เพราะไม่ได้ทูลขอสติปัญญาจากสวรรค์นั่นเอง ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงหนุนใจให้ผมทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าให้บ่อยที่สุดนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะครับ ก็ให้ถ่อมใจลง ยอมรับความเป็นอัจฉริยะของพระเจ้า และทูลขอต่อพระองค์เสมอ เพราะว่าสติปัญญาจากพระเจ้านั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากนักนะครับ พระองค์ทรงสร้างโลกสร้างจักรวาล เป็นผู้ให้กำเนิดทุกสิ่ง พระองค์จึงรอบรู้ในทุกสิ่งทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต และยังสามารถที่จะยังรู้ได้ถึงความคิดจิตใจภายในมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นอีกด้วย ดังนั้น คุณได้รับทั้งความฉลาดทางปัญญา ความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางสังคม ความฉลาดในทุกมิติ เมื่อคุณยำเกรงความยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดของพระเจ้า และถ่อมใจยอมอธิษฐานทูลขอจากพระองค์ในทุกๆเรื่องนะครับ มาถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผม ปิ๊งแวบเพราะว่ามีคำว่าประโยคนี้ผุดขึ้นมาในใจนะครับ คือคำว่าความคิดของเราไม่เหมือนความคิดของเจ้า ซึ่งมันอยู่ในอิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 8 ถึง 9 นะครับ ที่กล่าวว่าความคิดของเราไม่เหมือนความคิดของเจ้า และวิถีของเราก็ไม่เหมือนวิถีของเจ้า พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลก เช่นเดียวกันทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า ความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง เรม่าที่ผมได้รับซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ย้ำกับผมบ่อยๆ คือ เมื่อใช้สมองขบคิดวางแผนจะทำอะไรแล้ว ก็ควรจะเริ่มด้วยการอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่คิดวางแผนล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็ค่อยมาอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรแผนนั้น แบบนี้ไม่เรียกว่ายำเกรงพระเจ้านะครับ คือไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญของสติปัญญาจากพระเจ้า แบบที่กษัตริย์โซโลมอนสอนให้ยำเกรงพระองค์นะครับ ความยำเกรงไม่ได้หมายถึงเกรงกลัว แต่หมายถึงให้ตระหนักว่าพระองค์นั้น สิ่งที่มาจากพระองค์นั้นจะมีคุณค่ามีความสำคัญต่อเรามากที่สุดนะครับ นี่คือความหมายของคำว่ายำเกรงนะครับ มันไม่ใช่เกรงกลัวจนหงอพระเจ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าหมายถึงมองเห็นความสำคัญและตระหนักถึงคุณค่า จากสิ่งที่มาจากพระเจ้าจึงทำให้เรา เข้ามาทูลขอต่อพระองค์นะครับ อีกประเด็นหนึ่ง สติปัญญาจากพระเจ้าก็จะทำให้คุณมีมุมมองที่ยาวไกลและยั่งยืนกว่าในทุกๆสถานการณ์นะครับ มนุษย์เราก็มักจะมีสายตาสั้น ไม่ใช่หมายถึงจะต้องใส่แว่นตาแว่นสายตานะครับ แต่หมายถึงมักจะมีมุมมองต่อสถานการณ์ใด ๆ ได้ไม่ยาวไกล เพราะเราไม่รู้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นไงล่ะครับ จริงไหมครับพี่น้อง เราอาจจะใช้วิทยาศาสตร์มาพยากรณ์อนาคตได้บ้าง แต่ก็ไม่ถูกต้องแม่นยำเท่าไหร่นักนะครับ โดยเฉพาะในยุค AI นี้โลกก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากหลายเท่า เทียบกับอดีตหลายพันปีก่อน ดังนั้นถ้าคุณทำธุรกิจ คุณจะต้องปรับแผนธุรกิจแทบทุกวันเลยนะครับ ในยุคนี้ มีแต่จะต้องอาศัย AI แล้วก็จะต้องอาศัยสติปัญญาจากพระเจ้าด้วยนะครับ คือไม่ใช่อาศัย AI อย่างเดียว แต่จะต้องนำสิ่งที่ได้รับจาก AI มาอธิษฐานทูลขอเรม่าพิเศษ ขอสติปัญญาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการตัดสินใจนำทางคุณด้วยนะครับ จึงจะปรับตัวอยู่รอดได้แล้วก็จะรับใช้พระองค์เป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นได้ เพราะอะไรครับ ก็เพราะสติปัญญาจากพระเจ้านั้นมันจะเต็มเปี่ยมด้วยความรักและด้วยคุณธรรม อีกด้วยนะครับ พี่น้องที่รักพระคัมภีร์ในข้อ 7 ข้อสุดท้ายของการเฝ้าเดี่ยววันนี้ กล่าวว่าคนโง่ดูหมิ่นปัญญาจากพระเจ้าและคำสั่งสอนจากพระองค์ นี่ก็คือนิยามคำว่าคนโง่ของกษัตริย์โซโลมอนนะครับ คนโง่ตรงนี้ไม่ใช่หมายถึงคนที่มีการศึกษาน้อยเรียนมาน้อยนะครับ มันไม่ได้หมายถึงคนที่เรียนจบป.1 ป.2 หรือป.4 แต่หมายถึงคนที่ดูหมิ่นดูถูกคุณค่าของถ้อยคำพระเจ้าจากคัมภีร์ไบเบิลและไม่สนใจแสวงหาเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ ดังนั้นถ้าแม้ว่าคุณจะมีความรู้มีการศึกษาทางโลกน้อย คืออาจจะเรียนไม่จบอะไรเลย มีความรู้แค่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 คือมีความรู้ทางวิชาการทางโลกน้อย แต่ถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าทุกวัน พระคัมภีร์ก็ไม่ได้เรียกคุณว่าคนโง่นะครับ เพราะคุณก็จะค่อยๆได้รับการเติมเต็มสิ่งที่เรียกว่าสติปัญญา wisdom การหยั่งรู้ปิ๊งแวบจากพระเจ้าไปทุกๆวัน แล้วมันจะทำให้คุณเฉลียวฉลาดรอบด้านเลยนะครับ คุณจะวินิจฉัยและตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมกับบริบทของทุกสถานการณ์ มันก็คือกุญแจที่จะช่วยคุณไขประตูแห่งพระพรจากสวรรค์มาสู่ชีวิตคุณได้ไงล่ะครับ พระพรจากสวรรค์ก็ไม่ได้หมายถึงทัศนคติแบบชาวโลกที่มองแค่ความมั่งคั่งร่ำรวยและอายุยืนนานเท่านั้นนะครับ แต่พระพรจากสวรรค์จะมีให้แก่คุณอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้านในชีวิต ทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ดังนั้นการแสวงหาความสัมพันธ์ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าก่อน ด้วยการเฝ้าเดี่ยวในทุกๆเช้า ก่อนที่คุณจะออกไปทำงาน หรือไปทำกิจกรรมใดๆในชีวิต จึงนับว่าเป็นความฉลาดที่สุดเลยนะครับ ในการเป็นคริสเตียน และผมก็ขอแสดงความยินดีถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่แล้วในทุกๆเช้า หรืออย่างน้อยๆได้ติดตามรับฟังคลิปในซีรีส์แบ่งปันเรม่าจากการเฝ้าเดี่ยวของผม พร้อมกับใคร่ครวญอธิษฐานทูลขอเรม่าพิเศษจากพระองค์เป็นส่วนตัวสำหรับการประยุกต์ใช้ในชีวิตคุณเป็นประจำไปทุกๆวัน คุณก็จะค่อยๆกลายเป็นคนที่มีสติปัญญา Wisdom ซึ่งเป็นเรม่าพิเศษจากพระเจ้า มันเป็นกุญแจไขประตูพระพรจากสวรรค์มาสู่คุณ จนชีวิตคุณจะค่อยๆกลายเป็นท่อพระพรใหญ่นำการอวยพรจากพระเจ้าไปสู่ผู้คนมากมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนได้นะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง ดังนั้นเวลาคุณ ฟัง คำสอนหรือคำเทศนา ที่โบสถ์หรือว่าใน YouTube ช่องใดก็ตาม คุณอย่าเอาแค่ฟังเฉยๆแล้วก็จบนะครับ อย่าแค่สะสมความรู้ในสมอง แต่ขอหนุนใจให้คุณอธิษฐานทูลขอเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย มันก็จะเป็นสติปัญญา wisdom การหยั่งรู้พิเศษจากพระเจ้าที่มาจากสวรรค์ ซึ่งมันก็คือกุญแจที่จะไขประตูพระพร จากสวรรค์จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคนได้นะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์ข้อความลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้เข้าใจคำว่าความแตกต่างของคำว่าความรู้ knowledge กับคำว่าความเข้าใจ understanding แล้วหรือยัง และความแตกต่างของคำว่า ความเฉลียวฉลาด Intelligence กับคำว่าสติปัญญา Wisdom คุณเข้าใจความแตกต่างแล้วหรือยัง คุณเข้าใจความแตกต่างของคำว่าสติปัญญาของมนุษย์ และสติปัญญาจากพระเจ้าแล้วหรือยัง ลองทบทวนดูนะครับ ขณะนี้คุณได้พัฒนาตนเองจากการเป็นคนที่มีความรู้ กลายเป็นคนที่มีความเข้าใจ Understanding และกลายเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด Intelligence จนกลายเป็นคนที่มีสติปัญญา Wisdom และเป็นสติปัญญา Wisdom ที่มาจากพระเจ้าแล้วหรือยัง ถ้ายังคุณจะทำอย่างไรต่อไป หรือถ้ามีแล้ว คุณจะทำอย่างไรต่อไป คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ พระองค์ต้องการให้คุณทำอะไรต่อไป และคุณจะตอบสนองอย่างไรครับ ให้พิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ มารับเรม่าสติปัญญา Wisdom พิเศษจากพระเจ้า ซึ่ง จะทำให้คุณ ได้มีกุญแจที่จะไขประตูการอวยพรของพระองค์ให้ หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้ อย่าพลาดติดตามอย่างต่อเนื่องไปทุกๆวันนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปในซีรีส์นี้ก็ช่วยกดแชร์ต่อๆกันไป ยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในคริสตจักรหรือในกลุ่มเซลล์ของคุณจะได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับ เราจะได้เติบโตในพระคุณความรักของพระเจ้า และได้รับสติปัญญา Wisdom จากพระองค์ ที่เป็นเหมือนกุญแจไขประตูแห่งพระพรจากสวรรค์มาสู่ชีวิตคุณ เพื่อชีวิตของคุณก็จะได้ไม่ว่างเปล่า แต่จะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ที่พระองค์จะใช้กันได้อย่างมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ